สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมตลาดริมทางครับหรือตลาดสามฤดู ที่วางขายสินค้าตามฤดูกาลหรือของป่านะครับ แต่วันนี้แม่ค้ามาไม่ เต็มที่นะครับมีวางขายอยู่แค่2อย่าง ก็คือมีเห็ดและหน่อไม้ครับที่หาได้ตามป่านะครับ และ โดยทั่วไปจะมีแมลง เรามาวางขายได้ ให้เราเห็นอยู่นะครับแต่ วันนี้มีแค่2อย่าง นะครับ
โอ้ยว่าสิมาถ่ายแมงแคง
ขอเชิญชมได้เลยนะครับตามอัธยาศัย นี้อยู่ระหว่างอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
โอ้ยว่าสิมาถ่ายแมงแคงบ่เห็นนะ
เชิญ ใครสนใจก็เชิญมาซื้อหาได้เลยนะครับ เป็นตลาดวางสินค้าหรือขายของตามฤดูกาลนะครับ